ในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ กรรมการธนากรขัดก็สมพรแก้วกัน
นึกถึงโตโยต้าเอาพิมลสีน้ำเงินไม่เร็วนะแต่ว่ากำลังไม่ตก
ครับหนักแรง และจำหน่ายทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์นะครับ และแอนตาซินก็ยังมีรางวัลเตะก้านคอ ศอกกลับเข่าลอยครับ มอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็รางวัลจระเข้ฟาดหางนี่ สามหมื่น บาทด้วยกัน
อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดรเพเจเอ้าสายโอ้โหเตะลูกนี้สวยโอ้กัปตันทีมเตะสวยเลยนะครับเตะแล้วโหนเอาโอ้โดนเท
นะครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ครับผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโทรที่ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอบคุณบริษัทวันของโอมจำกัดนะครับจำหน่ายโทรศัพท์มือถือปลีกและส่งโดยคุณโอม เอ็ม บี เค ครับโทรที่ศูนย์ หก สาม เก้า หก ห้า สอง แปด สอง สี่ครับพร้อม
เตะมาแล้วก็เดี๋ยวก็คืนครับอ่าดูในดูในกันหน่อยครับน้าหมิง
มา นี่เลยครับสุชีพตรีโภคาอุทัยทัพอาสาลุ้นลุ้นเลยล็อกไว้ล็อกไว้ตีได้ตีไป ตีได้ตีไปนี่เลยได้เอ้ารายการนะครับมวยมันสนั่นเมืองนี่วันนี้ นี่แหละครับทุกวันอังคารแฟนลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหจัดแบบดูดีเลยนะครับเอาคู่มวยเสียบทณัฐเดชเอาสายไป ไป ฟันมาวัดดวงอ่ะสุดไหมสุดไหมโอ้โห นี่มวยมันจะต้องต่อยอย่างนี้ ไม่มีรอขวาหลุดหลุดแหม โอ้ปักษาแหวกไปทีหนึ่ง
อ่ะอ่ะนี่ครับนายมัดลัดไปโอ้โหดูครับต่างคนต่างยัดเหน็บเสีย เขียนยาแก้ไอตราอาบาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาบาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาอมกำกิ๊กเพียงนะครับขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกล่องเหลืองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้งขอขอบคุณยาอมกำกิ๊กเพียงครับ
อ่ะมาเหนื่อยเชียร์กันต่อครับยกนี้ยกที่สี่ครับยังเป็นเกมเปิดของกัปตันทีมใหม่แต่ว่าจะเดินเข้าไปแล้วทำได้หรือว่าเดินเข้าไปโดนแข้งครับพิสูจน์กันมีศอกด้วยครับเจเจอ้าวขวางไว้ป้ายหน้าไว้ป้ายหน้ายัดเข่ามาครับ
แม่เจเจในตำราตำรามวยไทยเลยอ่ะเจเจแดงแต่ว่ากัปตันทีมดูดูติดติดเอาซ้ายไปยังติดมาดูนี่นี่ออกสวยๆน่าดูดิ อย่าหมดแล้วกันเจเจ สวยก็สวยโอ้ยโอ้โหต่อยตามตำรามวยเลยเจเจ ดูดิ ในก็ตั้งตั้งไว้ไม่เอาโดนกัปตันทีมหาเรื่องอย่างเดียวทะเลาะ เจติด เอ้าเขี่ยล่างเสียบมาไหนไหนอยู่กับกัปตันเอ้าเชือกไม่เอาเชือกไม่เอา
นี่ครับแหมวัดกันที่ ไอ คิว มวยการแก้เกมแล้วครับตอนนี้แหมออกอาวุธสวยด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ดูครับแหมนี่ครับลูกเก็บลูกกันลูกแก้โอ้โหดูกัปตันทีมครับขยับขยับเดินหารุ่นพี่แต่ว่าเจเจครับโอ้ยรอดึงจังหวะสองอยู่ครับไฟแดง
มาไม่ได้ดูคู่นี้นี่เสียดายแทนเลยครับศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราอังคารที่แล้วไปสนั่นที่สารคามครับมา
แม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด All New มิตซูบิชิไททันคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายคู่เอกของรายการเรานะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองจัดโดยทีมงานเพชรยินดีครับแดงนี่เจเจอพิมลศรีครับส่วนน้ำเงินกัปตันทีมศิษย์ไทยแลนด์ใครจะได้รับการชูมือครับยกนี้
โอ้ยซ้ายสวยของกัปตันทีม ยกนี้เจเจเดินแล้วนะครับเอ้า เหลี่ยมได้เหลี่ยมได้เหลี่ยมแต่ตีตีขวาสวยเออฟันไปปักษาแหวกไปเออมันต้องอย่างนี้ เออเอากัปตันทีมบุกอีกแล้วซ้ายไป เจเจโยกมาโยกมาขวาไป โอ้ย ที่เองไม่ว่าที่ข้าอย่าโวยอ้าวล็อกลูกนี้ของเจเจนะครับกัปตันทีมขมำไปนิดนึงขึ้นมาตั้งตั้งหลักไม้อ้าวซ้ายติดอีก ถีบยันไว้เจเจเอา ชนอย่างเดียวเลยกัปตันทีมแม่แก เพียรพยายามเอาบุกอีก ข้ามมาใบที่สอง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไปไหนไปไหนอืดอืด ไปที่แดงนะครับไปที่แดงเจเจนะครับอพิมลศรีเป็นฝ่ายชนะกัปตันทีมนะครับศิษย์ไทยแลนด์ไปโอ้โหนี่แหละครับ โอ้โหหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยทั้งแดงและก็น้ำเงินวันนี้เจเจเป็นฝ่ายชนะกัปตันทีม